สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับที่ท่านติดตามอยู่นะครับ ที่หลายท่านก็ทักถามเข้ามาเหมือนกัน เกี่ยวกับเรื่องพิราบนะครับพิราบเป็นยังไงมั่งอัปเดตให้ดูหน่อยนะครับ กับอายุกรงอ่าไม่ใช่อายุกรงสิอายุอายุอายุอ่าลืมตาได้นะครับ คอกนี้นะครับวันที่สองนะครับ อันนี้วันที่สาม เหลื่อมๆกันเลยนะครับ แต่ว่าอู่พอเอาลูกออกมาแล้ว คนละอย่างเลยนะครับ น่าจะเป็นที่พ่อแม่ ป้อนดีด้วยนะครับ ดูครับ อันนี้คู่นี้คู่นี้ออกก่อนวันหนึ่งนะครับ วันที่ตัวตัวโตเนี่ยน่าจะออกวันที่สองนะครับ แล้วก็ ตัวรองน่าจะเป็นวันที่สามนะครับ ส่วนตัวนี้ อ่าคู่นี้ก็ นะก็จะมีตัวโตก็คือตัวที่ขนดำนะครับ แล้วก็ ตัว น้องก็คือตัวเล็กที่เป็นขนเหลืองอยู่นะครับ อันนี้ก็วันที่สามกับวันที่สี่ครับ ต่างกันเยอะนะครับสองไซส์นี่ต่างกันเยอะเลยนะครับ พ่อแม่ก็ ไซส์ใกล้เคียงกันนะครับ อาจจะอยู่ที่การเลี้ยงดูของ แต่ละพ่อแต่ละแม่หรือเปล่านะครับ เพราะเนี่ยดึกๆมายังเห็นกินอยู่เลยนะครับ ถือว่าถือว่าอ่านั่นมากนะเที่ยวออกมาเนี่ยก็คือดูครับเขาจะให้กิน เที่ยวออกมานี่ก็คือจะอ่า เปลี่ยนเปลี่ยนรังให้นะครับ เปลี่ยนรังให้เพราะว่า เอาอ่า หญ้าแห้งรองนะครับ เปื้อนนะครับ ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนรัง เปลี่ยนถาดรองเอาทรายเข้านะครับ ดูครับโอ้โห เหนียงนี่เต็มเลยนะครับ พ่อแม่ป้อนดีมากเลยครับคู่นี้ นี่เลี้ยงดีมากครับ เอาแหละนะครับ สั้นๆมาฝากกันนะครับคอยติดตามต่อไป ส่วนของคู่นี้นะครับ คู่นี้ก็ไข่แล้วนะครับ ไข่แล้วสองสองฟองครับ ตอนนี้เริ่มฟักแล้วนะครับ วันที่ วันนี้วันที่แปดนะครับ วันที่แปดวันเสาร์ที่แปดธันวาคมนะครับ อันนี้เริ่มแล้วครับ เริ่มสตาร์ทแล้วน่าจะปลายเดือน รับปีใหม่พอดีนะครับ คู่นี้น่าจะได้ ส่วนคู่นี้กำลัง เรียกตัวเมียเข้าไข่อยู่นะครับ ยังไม่ไข่ครับ รอติดตามนะครับ ตอนนี้ก็อัปเดตกันให้ดูความต่างของเด็กๆครับ อันนี้อีกคู่นะครับ คู่เทาครับ ส่วนนี้คือคู่ สีมิลลี่นะครับ ดูครับโอ้โหนี่ตัวแม่นะครับ อันนี้แม่แม่จะไม่ดุมากนะครับนี่ แม่เขาจะไม่ดุมาก แต่ถ้าตัวพ่อโอ้โหโหดมากครับ ทั้งตีทั้งจิกครับ ดูขนาดนั่งอยู่ข้างบนยัง สั่นใส่เราเลยนะครับ เราไปจับลูกเขา ดูครับดูดูดูความดุ ดูไม่ยอมเลยนะ อ่าดูครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถ้าบางคนบางคนสิบวันบอกว่าเอาออกป้อนเลยนะครับอาจารย์บางท่านบอกว่าออกป้อนเพื่อที่ให้แม่เขาได้ ไข่ได้ผสมใหม่นะครับ อันนี้ก็คือจะปล่อยให้เขาเลี้ยงตามธรรมชาติก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยดูว่าจะยังไง ที่แรกดูแตกต่างกันมาก แต่ตอนนี้ก็ไล่ๆกันแล้วครับ เริ่มขึ้นสีดำเริ่มแทงขนแล้วครับ เอาละนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ